ค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้ก็มาตามต่อเลขธูปปู่เนาะ เลขธูปปู่เข้านะคะ 98 เนาะ ว่าจะมาทายปู่ไหม เบิ่งจิ้งจกน้อยมันนอนอยู่แท้ๆ อยู่ นึกบักละ บ่ไปไสบ่ ไส เออ เป็นอีหยัง โอ้ ไม่ไปไหนด้วย ไม่ไปไหนเลย โอ้ เก้าจะเหลือไหม จะเก้าจะมีไหมท่านผู้ชม อ่ะ ไม่ไปไหนเลย เฮ้ย หนูเป็นไรลูก เออ อ่ะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตจุดธูปก่อนนะคะ ค่ะท่านผู้ชมบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ ให้ดูยอดปู่ก่อนเด้อ เออ ให้ดูยอดก่อนนะคะ อ่ะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ ท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ งวดที่ผ่านมาเลขธูปปู่เข้านะคะ 98 เนาะ อ่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ใครชอบ ใครที่ว่า 9 เยอะอยู่นะคะ ก็ 91 ก็ได้นะ เจอจิ้งจกตัวหนึ่งมันไม่ไปไหนเลยนะคะเนาะ อ่ะ ก็ลองเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะ อ่ะ ปู่จ๋า ปู่จ๋า ขออนุญาตจุดธูปจุดเทียนแป๊บหนึ่งเด้อท่านผู้ชมเอ้ย มาอยู่ ธูปคือเป็นลายๆ เนาะท่านผู้ชม เข้าจริงๆ ด้วย เข้าพรรษา 3 เดือนนี่คือจับจ้องดีๆ นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ เพิ่นก็จะปล่อยโชคให้โชค เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะคะ ในการรับชมเนาะ อ่ะ เรามาเราก็เห็นจิ้งจกตัวหนึ่งนะคะ ไม่ไปไหนเลยนะ ใครที่ชอบ 9 อยู่นะคะ ก็ 09 19 นี่ก็น่านะคะ เอาไปเป็นแนวทางเนาะ ลองเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะ ใครฟังคลิปก็จะได้ยินนะคะ ว่าเราพูดอะไรไปบ้างเนาะ เพราะว่าบางครั้งแอดก็ไม่ได้ลงตัวเลขให้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเนาะ เพราะว่าลงคลิปสั้นแล้วบางครั้งก็ไม่ได้ ขอต่องวดเด้อปู่เด้อ นะ ปู่จ๋า อ่ะ คือบางคลิปอ่ะ คือเราลงสั้นแล้วไง ท่านผู้ชมค่ะ ก็อยากให้ฟังนิดนึงเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ อ่ะ ก่อนที่เราจะขอโชคปู่เราก็ต้อง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องแบ่งบุญให้เพิ่นก่อนนะคะ บารมีเด้อเจ้าค่ะเอ้ย ที่จะแม่เลย เป็นตัวมาสร้างนะคะ ไปต่อบุญตนบุญใส่ในชีวิตประจำวันเด้อ ท่านผู้ชมอย่าลืมตามนะ จริงๆ ที่แอดเห็นใช่ไหม แอดเห็น 43 กับ 45 นะคะ ใครที่พอมีทุนก็มาตามงวดนี้ก็ได้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะ ลองตามดู เพราะว่าสูตรแอดก็มาอยู่นะ เนาะ เพราะว่าบางครั้งก็เป็นแบบนั้นนะ เหมือนที่งวดแอดเห็น 33 อะไรนะ 33 แล้วก็ 58 ใช่ไหม 33 ก็มาออกอีกงวดหนึ่งนะคะ งวดที่ผ่านมาแอดเห็น 43 ใช่ไหม แล้วก็ 45 นี่ แล้วก็นี่คือแอดยังเห็น 34 43 อยู่นี่ นี่ นี่นะคะ นี่แอดยังเห็นอยู่นะคะ นี่นะคะ แอดเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นี่ก็ยังคงอยู่นะเนี่ย เหมือน 4323 เลยนะคะ 4323 ไม่ใช่ เดี๋ยว 3423 นะคะ 3423 นะคะ มันคือเห็นเร็วแท้ เอาท่านผู้ชมก็ลองมองดูนะคะ ลองมองดูไปกับแอดนะคะ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม แอดมักเอาเล็บสี่นะคะ เอามือสี่ เอานิ้วสี่เลย อ่ะ ปู คือรูป 3423 นะคะ 3 กับ 8 ตัวเดียวกันก็ได้ เผื่อบางท่านอาจจะไม่ชอบที่แอด ลองมองดู 3423 3428 ก็ได้นะคะ 3423 แอดเห็นแบบนั้นนะ ก็ลองดูนะคะ ก็เป็นความเชื่อของเราเนาะท่านผู้ชมค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ก็รอเลขธูปนะคะ บางท่านอาจจะ คือตัวเลขที่เราชอบอ่ะค่ะ เราก็ค่อยตามนะคะ เราไม่ชอบคือแนวทางก็จะมีเยอะนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ แต่ละที่แต่ละ จะว่ายังไงล่ะเนาะ ก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ เข้าหรือหลุดยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ ก็ไปเปรียบเทียบดูนะคะ เลขสูตรคุณยายก็มานะคะเนาะ ก็มีเข้ามีหลุดเด้อเนาะ ทั้งหมดทั้งปวงนะคะ บุญดวงของเราเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ แอดก็เวลาแอดลงสูตรก็คือตามสูตรของแอดนะคะ แต่ว่าสูตรแอดช่วงนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆ ไม่เคยพบเคยเจอนะคะ <laughs> สูตรแอด ใครที่เคยติดตามก็จะรู้นะคะ ไม่เคยพบเคยเจอจริงๆว่าจะยาวขนาดนี้นะคะ แต่ว่าแอดก็มีโชคอยู่นะ เพราะว่าแอดก็ดูของคุณยายบ้าง ดูของคนอื่นบ้างนะคะ แล้วเราก็เอามาวิเคราะห์นะคะ แต่ว่าแอดคือแอดจะดูแนวทางเยอะๆ แล้วก็เอามาวิเคราะห์แล้วก็ ก็คือ เหมือนว่าแล้วเนาะ ขึ้นอยู่กับบุญของเรานะคะท่านผู้ชมค่ะเนาะ แต่ว่าเชื่อไหม มีนกนะ แต่ก็คืออันนี้ก็คือไม่ได้เอามาเล่าอะไรเนาะ ก็เป็นความเชื่อจริงๆ มีนกนะคะ มีนกมีกานี่แหละ มาร้องนะคะ บอกนะคะ 988 แบบนั้นนะ เราก็ไม่ได้เชื่ออะไรมากมายนะ ก็เห็นว่ามีตรงกับคุณยาย แล้วก็ก็ลองดูนะคะท่านผู้ชม โอ้ย แต่ว่าก็น่าเสียดายอยู่นะคะ ก็คือไม่ได้ชอบ 99 ไงนะคะ เนาะ ก็ 98 อย่างนั้นนะคะ งวดนี้ก็ตามจริงแอดชอบ 3 นะ 3 และ 0 นี่มาเยอะมาก แต่ว่าตามสูตรเนาะ แต่ว่าเราไม่รู้จะมาไหมนะคะ เราก็รอลุ้นกันเนาะ อันนี้ก็เลขธูปปู่แล้วก็เลขที่เราส่องนะคะ นี่นะคะ ก็ลองมองดูนะคะท่านผู้ชม ปู่จ๋า ปู่จ๋า เอาถ้าใช่ 34 3 อะไรก็ขึ้นมาให้ชัดๆ หน่อยปู่เอ้ย เอาแบบสีแดงขึ้นมาให้ลูกให้หลานเห็นได้ไหม เป็นสีแดงจึ้งขึง สีแดงๆ ขึ้นมาให้แน่ เอา เหมือนจะ 3443 เอา อย่าว่าเด้อเนาะ อ่ะ รอเลขธูปนะคะ บางท่านอาจจะชอบเลขธูป เลขธูป 2 มาแล้วนะคะท่านผู้ชม เอาสิ 23 ข่อยบ่ รอลุ้นดูนะคะ ใจชอบนะ ใจชอบ ก็ตามความชอบของตัวเองนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขที่เราแอดให้แนวทางไปใช่ไหม เราไม่ชอบเราก็เราเข้ามาดูนะคะ เราชอบเราก็ค่อยเอาไปเป็นแนวทางนะคะ ไม่ชอบเราก็ผ่านเนาะ อ่ะ สาธุเด้อ ปู่เอ้ย เจ้าที่เจ้าทาง องค์พญานาคที่ผู้ข้าเชื่อว่ามีอยู่ ณ ที่นี้เด้อ ลูกหลานมาขอพึ่งพาบารมีนะจ๊ะ เพิ่นก็หันหน้าลงน้ำนะคะท่านผู้ชมค่ะ เป็นเรื่องแปลกนะ แต่ว่าก่อนที่ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามเนาะ ก่อนที่จะมีจอมปลวกขึ้นนะ เชื่อไหม แอดและก็หลานนี่ฝันตรงกันเลยนะ ฝันว่าแอดฝันนะ พญานาคนี่ประมาณเยอะมาก ประมาณจะ 10 ตัวเลยนะ พันกันเกี่ยวกันอยู่ตรงนี้อ่ะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็หลานก็ฝันนะคะ ทีแรกนะแอดก็มาหานะคะ ไม่เห็นนะ แต่หลานเป็นคนเจอ เชื่อไหม เจอจอมปลวกนะ แอดมามองหาแถวนี้แหละ คือเราเห็นอยู่แถวนี้ใช่ไหม ฝันว่าระหว่างต้นไม้สองต้นนี่ จะมีต้นไม้สองต้น เห็นไหมท่านผู้ชม จะมีต้นไม้สองต้นใช่ไหม นี่จะมีต้นไม้สองต้น นี่ แล้วแอดคือฝันเห็นอยู่ตรงนี้แหละ ฝันเห็นเพิ่นนั่นมาขึ้นอยู่ตรงนี้ แต่แอดน่ะมาหาไม่เห็น หาวันเดียวกันนั่นแหละ แต่หลานเห็น เชื่อไหม แต่หลานเห็นจอมปลวกตอนนั้นก็ยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เนาะ ประมาณฝ่ามืออย่างนี้แหละ ประมาณฝ่ามืออะ หลานเห็นนะคะ 2 มาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะ คลิปจะไม่ยาวเกินไป เดี๋ยวแอดจะหยุดไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวรอเลขธูปก่อนเนาะ มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ 27 นะคะท่านผู้ชม 27 นะคะ 27 ยังเนาะ 27 ยังเนาะ 27 นะคะ 27 ค่ะ อ่ะ เลขธูปมาแล้วนะคะ 276 นะคะ 279 ก็ได้นะคะ หรือว่าเอาลองเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะท่านผู้ชมคะ ใครมีบุญสัมพันธ์ มีดวง มีวาสนากับท่านนะคะ ก็จะมีโชคนะคะท่านผู้ชมคะ อ่ะ มาแล้ว เผื่อใครอยากส่องดูนะคะ เลขธูปก็ผ่านไปแล้วนะคะ อ่ะ เนาะ ตรงนี้นะคะ ที่แอดเห็น 3423 นะคะ ก็เห็นต่างจากเลขธูปนะคะ แล้วก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชม ขอให้ทุกท่านมีโชคด้วยนะคะ